หลายท่านนะครับอาจจะเคยเห็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยห้าหรือที่เรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีศูนย์ห้านั่นเองเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับผลิตออกมาเพื่อให้ประชาชนนะครับในสมัยนั้นใช้ในการหมุนเวียนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหรียญนี้ครับการผลิตนะครับไม่ใช่น้อยๆครับแปดร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับแบบนี้นะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็นบ่อยนะครับแต่นะครับมีอีกรูปแบบหนึ่งที่นะครับหลายท่านอาจจะไม่ไม่ค่อยเคยเห็นอ่ะหรือเห็นน้อยนั่นเองแบบนี้ครับนี่ครับนี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินเหมือนกันแต่คนละพศครับอันนี้เป็นพศสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญนี้นะครับอ่าจะเป็นเหรียญอ่าที่สร้างขึ้นมานะครับในช่วงแรกๆในต้นรัชกาลในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับซึ่งเป็นนะครับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับอ่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นในไซส์เล็กนะครับขนาดที่เป็นเนื้อทองเหลืองเป็นห้าสิบสตางค์หรือว่ายี่สิบห้าสตางค์สิบสตางค์หรือห้าสตางค์อะไรแบบนี้ครับแต่นะครับมาเมื่อการเวลาผ่านไปใช่ไหมครับการการสร้างเหรียญเงินนะครับผมก็ได้มีการนะครับเพิ่มจำนวนมูลค่าของเหรียญให้มากขึ้นนะครับเมื่อเพิ่มจำนวนมากขึ้นใช่ไหมครับอ่ะเราก็ยุตินะครับหรือสร้างเหรียญที่มูลค่านะครับที่มันน้อยๆลดลงนั่นเองนะครับก็เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณของแผ่นดินนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีนะครับสองพันห้าร้อยนะครับถ้าใครเห็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยนี้นะครับอ่ะก็นะครับย้ำนะครับถ้าใครเห็นนะครับอ่ะราคารับซื้อยังไม่แพงนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยเขาผลิตนะครับหลักล้านเหรียญอยู่นะครับผลิตสามล้านหนึ่งหมื่นหกพันเหรียญนะครับราคาเล่นกันในวงการก็ยังไม่มีราคาที่สูงขนาดนั้นนะครับเล่นกันเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเองแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับถ้าในสภาพเก่าเจ็บไปไม่ผ่านใช้ครับผมนะครับส่วนสภาพที่นะครับผ่านการใช้งานก็ต้องบอกว่าเล่นกันนะครับเกินหน้าเหรียญไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับยังไม่แพงพูดง่ายๆเนาะนะครับยังไม่แพงนะครับย้ำนะครับยังไม่แพงนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับอืมนะครับผมอ่ะนะครับทีนี้ครับเหรียญที่ผมจะให้ตามหานะครับเป็นเหรียญนะครับคล้ายๆหรือเหมือนกับเหรียญนี้แหละนะครับอ่ะให้ เอฟ ซี ดูครับดูนะครับด้านหลังหรือด้านก้อยของเหรียญนี้ไว้ให้ดีนะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตคือจะมีจุดต่างกันนะครับที่จะให้ทุกท่านได้ดูนะครับจุดต่างกันก็คือนะครับตรงที่ปีพศเท่านั้นนะครับหากนะครับพศของท่านนะครับหากพศของเหรียญท่านไม่ใช่ปีสองพันห้าร้อยเหมือนกับที่ผมถืออยู่ในมือนี้ครับหากแต่เป็นปีสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ผมยินดีรับซื้อหลักแสนครับ ถ้าใครมีนะครับ ยินดีรับซื้อหลักแสนครับผมนะครับ ย้ำครับ เพราะว่าเหรียญนี้ครับเขาเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับ ก็มีการตามหาอยู่ครับโดยนักสะสมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตามนี้เลยครับ ด้านหน้าจะเหมือนกัน แต่จะต่างกันที่ด้านหลังครับ หรือด้านก้อย ตรงปีพศนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงปีพศอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ นี่คือรูปแบบของเหรียญที่ให้ตามหาในคลิปนี้ ใครดูแล้วหรือฟังแล้วนะครับ อธิบายแล้วไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหนก็นะครับ สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนไลน์โดยวิธีสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นั่นเอง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ